สบายดี เอ้า สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ อันนี้เนาะถ้าแบบว่าบ่ได้ถือกล้องเฮาก็สบายดีสวัสดีแบบนี้เอาเนาะพี่น้อง อ่าก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลาย ในคลิปก่อนๆแหละพี่น้อง <laughs> ย่องเอาฉันได้ดิย่องเอาไปฉันได้นี่ปะแม่พาไปเบิ่งน้ำแกงปะโอ้ยจีแดดอยู่บนนี่เฮ้ย โอ้ยผุนเข้าใส่หม้อง เขาใส่หม้องเต็มอยู่เฮ้ย อีแม่กับบ่อยู่ จะไปตลาด นี่ พี่น้องเอ้ยน้ำขึ้นมา น้ำขึ้นมาสิฮอดบ้านแล้ว แม่ที่พาอีลาไปเบิ่งน้ำ เอ๊ะ อุ้มขาบจากสิซะ เอ๊ะ เอ๊ะแน่ แน่ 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 พูนพี่น้อง อันนั้นนะบ่าวใช้หม้องอยู่ นะบ่าวน้อยๆ ไปไปเบิ่งไปเบิ่งนะบ่าวใช้หม้องไป มันก็บ่แดดดอกพี่น้อง ฝนกำลังสิครึ้มมาอีก แต่ว่ามื้อนี้ฝนบ่ทันตก ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ โอ๊ย ของอีหยังวะ ของอีหยังวะ ลูก สายป่านเอ้ยสายป่าน จะแนมนะอีหยังลูกไป เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็เขาหน้าตีนบาทเนาะ มันนี่เบิ่งในตีเป็ดเหยียบ เป็ดนะมัน มันกินหมองเก่า เออ ไปเบิ่งน้ำไปเบิ่งน้ำ พาสายป่านไปเบิ่งน้ำ โอ้ย ข้อกะยิกจักยิกจักอยู่เฮ้ย เอ้ย พาลูกมื่นตรวมตวมเตรียมตกน้ำกะสิเอาอีกแล้วงอเฮ้ย ไหน <laughs> บ้าพี่น้องนะ เออ สายป่านดีใจ เออ เออ ต้องมีเกาะแค้นสูงก่อน โอเค อย่าร้ายเว้ยอย่าร้าย เอ้า เอ้า เห็นว่าน้ำลูก เห็นว่าน้ำลูก พี่พี่น้องเอ้ยน้ำ นี่ก็เฮือนข่อย ยังอีกสองให้ซ้ำ ให้ก็หอดเทือน เอ้ยเอ้ยหมดหมดหมดแดงไฟ ปู ปู โอ้ เราเอาน้อยๆเอาน้อยๆอยู่เหืออยู่ อืม เอาน้อยๆอยู่เหือผู้ดุเข็นหมอยังวะเฮ้ยคือบ่มีเก่งนี่เฮ้ย ไอ้ โอ้ย ลูกเห็นบ่น้ำเห็นน้ำบ่ลูก เบิ่งแน่พี่น้อง น้ำท่วมสายป่านแล้วเด้อ น้ำท่วมบ้านสายป่านแล้ว เป็นจังไรลูกเห็นแนวน้ำ หึเป็นจังไหน เห็นบ่ เห็นนะว่าบ่ <laughs> เห็นอีหยังเนี่ยนะ เห็นอีหยังเนี่ยนะ เออ โอ้ย ว้ายพี่น้องเบิ่งน้ำ ทางหลังพู้ โจ้ บุญ นะน้ำหลายแท้ๆบักหญ้าก็สิเต็มมีแต่คนใส่หมอง ปวด เออ น้องชาย เผาปลาน้ำใส่หม้องน้ำเอาปลาใส่น้ำ ไปหาอันนี้ก็หาไอ้กระต่ายปะ อ่าฮะ
แก้มพังนะเฮ้ย
ได้อยู่บ่ฮะ
นะพอใส่จากคณะตัวนี้ลงไป
เอ้ย เอ้ยคุณเนี่ยคุณเนี่ย
คณะวันเล็กน้อยเขายืนลงไปถึงเยอะ
เนี่ยคุณเนี่ย คุณเนี่ย คุณเนี่ยแม่ย่างน้ำ โอ้
ยังอยู่บ่หัวหนึ่งฮะ
เพิ่นอยากย่างแล้วค่ะ เพิ่นอยากย่างแล้ว
เออนี่มันใช่อยู่นี่นี่นี่
ฮะ
คณะตัวนี้นี่
เห็นบ่ เห็นบ่อ้ายเอิ้น
นี่
อ้าวเป็นหลุมเลยนี่เฮ้ยหลุมเลยนี่
โอ้ยไปสิมาเที่ยวเว้ยเขาเห็นมองเขาก็บ่เที่ยวเลย
โอ้ย
ปาน ลงน้ำรถปาน
พาสายป่านมาลุยน้ำ
รู้ที่ที่วะหัน ปาน
เออ
เฮ็ดของเพิ่นได้เด้อ
นี่นี่นี่
เฮ็ดของเพิ่นได้เด้อ
ได้อยู่ว่าปลาได้ได้อยู่บ่
ได้ได้
เสือ ลาแปะเปาอันน่ะถ้าจองให้เอื้อยเนี่ยไป
นี่แหละเดี๋ยวนี้บัดนี้ดิ
เอาขันจองให้สายป่านนี่
อืม
เริ่มสิมีแดดแล้ว
ไอ้ปาน
แม่ปวดแขนน่ะเด้นี่เฮ้ย โอ้ น้ำ
เฮ้ยตัวสีจี้อยู่วะเฮ้ย
โอ้
ฮะ ไม่มันแดดก็คืนแต่ว่าเฮ้ย
ฟ้าของใหญ่อะดีได้อยู่บ่ฮะ เออแม่น่ะนะเฮ้ยผู้ ป้าสิงไหลไกลหนึ่ง ป้าปลาคอน้อยๆใส่หมองบ่ได้พ่อโต ไหนน้อยเดียว มาละ อืมขอบใจเด้อ ใจเด้อไอ้เชี่ยวสิลูก
จะเอากันอะไร
อืม
ไอ้มันจะไปเอาของเขาหรือว่าผ่าเขาเชียร์เด้อ ยังยาวอยู่วะฮะ โอ้ ไปดู
โอ้กล่องข้างล่างนี่ บ่เห็นหุ่งเลยเนาะ
มันมุกหมามันมืออัดเบิดนะนะของโทรศัพท์กัน
ใช่ ไม่ได้อะไร
แม่มันมืดนี่นะบ่เห็นนะ
มันถึกน้ำ
จากมันบ่ได้ถือหรอกแต่มันเป็นแนวนี้อืม
ใช่ไม่ได้
ตึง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 ยืน ยืนอยู่กลางน้ำยืนอยู่กลางน้ำลูกกลางน้ำ โอ้ ม่วนแต่อยากเล่นน้ำเฮ้ย ตัวน้ำต้มเตรียมต้มเตรียม
โตยังไต
แต่สร้างหมดเนาะ
โตยังบงเบ่งไตอยู่
นี่ใส่ของนี่
อยู่แถวนี้ค่ะมันมีหมด
ใส่ของโอ้
นี่ได้หมดตามไป ตามบางหยาเต็ม
ต้องไปแถวเลิกๆผมมันจังบ่มีอิหยัง
ต้องถือกล่องมาเลย
นะเออมันต้องถูกต้องนะ
แล้วกูมาใส่นะฮะ หอมใส่ตัวข้าว
แดดมาแล้วพี่น้องแต่วิดบ่มีแดด
ตะกี้บ่มีแดดได้แดดออกแล้วบัดนี้
แม่แต่เอาจอกมาให้สายป่าน วายวายวายเล่นน้ำบ่ลูกเล่นบ่ เล่นบ่เล่นน้ำต้วมต้วมเล่นน้ำต้วมต้วมปึ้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 มอุ้ย กดอีหยังแนวนี่
มองสีหาก็ได้ได้คือกันนะมองสี
ตัวนั้นนะว่าว นะว่าวน้อยๆใส่หม้อ
ไอ้ไอ้แดดแล้วยังไรเอ็น
เขาพี่น้องเอ้ยตายบ่จัก
ไหน
ห้ากระดำแล้วเนาะ น้ำก็มาถ่วมซ้ำ
ไหนล่ะ
พูด ตายก็บ่จัก
เอาไปจะบอก
สาธุอย่าหอดเทือนเด้อ
วะ
หอดแต่นี่ก็พอแหละ
บ้าเจ้าได้เด้อ
มีปีงหัวจัก
เด้อ บ้าเจ้า
เออโอ้ยมันกังกูเนี่ยที่
เขาเบิ่งเขาก็โอ้พวกนี้คุ้มคักเว้ยเขาก็ว่าแล้ว
น้องโรแมนติก
ขาดแต่เราเนาะ
เมื่อคนไหนนี่เฮ้ย
เออไป <laughs> ไปใส่ยามองบ่
หางัวก่อน
โอ้ หาหอยลงผู้
บ่ได้ใส่หม้อบ่ก่อน
ไปไหน
ไป ป้าใช้ป่านเมื่อก่อนพี่น้อง
โอ้เล็กน้อย
เราไปหางัวเนาะ ไปงัวอยู่ตีนดงผู้ ตึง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  บ่ค่อยดีใจปานใดได้ใส่ป่านนี่ไปเมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อลูก เมื่อ เมื่อสา
แรงเลยจังสี่เลยเด้อ ตะเวนมันจังสี่เฮ้ย น้อย
น้าบ่าวน้าบ่าวใส่หม้อ ผ้าใส่ปานเมื่อก่อนพี่เนาะ
เออตะเวนสิตกยังยามผู้ดีงาม ไปขึ้นไป
เห็นปลาเค็มจับเอาเลย
ยังตาจะมาแดงกัน
โอ้ย โอ้ยจัก
ฮะ
ตาจะเป็นหยังอืม
ไข่ไปจักฮะ มันม่วน ไปไปโคตรไป
บ่ม่วนปานใด บ่ม่วนแต่ว่านี่พู้นนะ
หมูแดงติ๊กติ๊ก
สายป่านอยู่คนเดียวพี่น้อง ข้อยเฮ็ดอ่าเนาะงานเรือนนะ ยามมื้อแลงเฮ็ดแลงเฮ็ดงาน หุงข้าว ล้างถ้วย แล้วก็ ถิ้มสายป่านไว้อยู่จั่งซั้น เบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นสิไห้อยู่บ่อยู่แต่เหิงแล้วเดะนี่พี่น้อง ก่อนที่ข้อยสิอันนี้อีก ยังบ่ไห้ เบิ่งหน้าเด้อพี่น้องเบิ่งหน้า เรียนอยู่นี่เด้อลูกเด้ออะ หนึ่งจ้ะ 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 เอา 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 เอา